สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาจัดการอบรมจัดหาและบริการดวงตาให้แก่กรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 82 พรรษา เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 28 กรกฎาคม 2553 สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาได้จัดให้มีการอบรมจัดหาและบริการดวงตาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 82 พรรษาโดยมีนายประจวบอินเจริญศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดการอบรมณ ศาลาเขาช้างอำเภอเมืองจังหวัดพังงา นางดลุณีพาลุสุขนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงากล่าวว่าเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาได้สนองนโยบายของสภากาชาดไทยด้วยการเข้าร่วมโครงการจัดหาและบริการดวงตาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 82 พรรษาจึงได้จัดทำโครงการอบรมจัดหาและบริการดวงตาให้กับกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาเพื่อให้กรรมการและสมาชิกได้มีความรู้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และเชิญชวนประชาชนให้แสดงความจำนงบริจาคเป็นการพัฒนาระบบจัดหาดวงตาให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยกระจกตาพิการที่ขึ้นทะเบียนให้ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาทุกราย นอกจากนี้นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงายังได้เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อประสบการณ์การใช้เทคนิคเจรจาเพื่อให้ประสบผลสำเร็จพร้อมด้วยนายแพทย์โชคชัยชุลีวัฒนพงศ์แพทย์จากโรงพยาบาลพังงาเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อการจัดเก็บและการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตา
สภากาชาดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว